แจ๊ค แฟนฉันตัดพ้อหนัก ลั่นโคตรเสียใจ แต่ก็ทำเต็มที่แล้ว นักแสดงพิธีกรอารมณ์ดี แจ็คเฉลิมพล ทิฆัมพรพีระวงศ์ หรือที่รู้จักกันว่า แจ๊ค แฟนฉัน หลายคนที่ติดตามจะเห็นว่าชีวิตของเขาตอนนี้มีแทบทุกอย่าง ใช้ชีวิตสุขสบาย อะไรก็ฮอตฮิต และมักจะเห็นหนุ่มแจ็คมีตามเทรนด์ทุกแบรนด์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถหลากหลาย ปัจจุบันหนุ่มแจ็คยังได้รับโอกาสดีๆ ร่วมเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการแฉอีกด้วย แต่ล่าสุดไม่รู้ว่ามีใครไปทำอะไรหรือเปล่า หนุ่มแจ็คจึงออกมาตัดพ้อกลางไอจีว่า การที่คุณดูถูกคนว่าไม่ตลกเลย อันดับแรก คุณช่วยดูสถานการณ์ก่อนว่าเขากำลังเล่าเรื่องความเป็นความตาย คุณจะให้ผมเล่นตลกจังหวะไหน ก่อนจะว่าคนอื่นดูตัวเองก่อนพี่ ผมยอมรับว่าผมไม่เก่ง แต่ผมทำเต็มที่แล้ว ถ้าคุณเก่งคุณมาพูดแทนผม เขาจริงจังกันอยู่ ผมจริงใจ แต่สิ่งที่วันนี้ผมได้กลับไปโคตรเสียใจ พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า เก่งจริงๆกับผม ผมก็ทำเต็มที่แล้ว และในเวลาต่อมาข้อความดังกล่าวของหนุ่มแจ็คก็ได้ลบทิ้งไป